สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 18 พฤษภาคม ปี 2566 ราคาทองคำปรับตัวลงต่อเนื่องแต่ระดับต่ำสุดในรอบ 7 สัปดาห์ โดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอเคลื่อนไหวที่บริเวณ 1,982 ดอลลาร์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 102.858 จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 34.200 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ โดยได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ หลังมีรายงานว่าการเจรจาปรับเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐระหว่างประธานาธิบดีไบเดนผู้นำสหรัฐและนายเควินแมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเห็นพ้องที่ตั้งเป้าบรรลุข้อตกลงเพิ่มเพดานหนี้ภายในวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม เพื่อป้องกันไม่ให้สหรัฐผิดนัดชำระหนี้และเผชิญภาวะเศรษฐกิจถดถอยปัจจัยดังกล่าวหนุนดอลลาร์กดดันทองคำ ด้านกองทุน SPDR ซื้อทองเพิ่ม 2.03 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 936.96 ตัน ด้านเงินบาทแข็งค่าเป็นปัจจัยกดดันต่อทองในประเทศ สำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตาม การเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตของเฟดฟิลาเดลเฟียประจำเดือนพฤษภาคม ยอดขายบ้านมือสองประจำเดือนเมษายนจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ในแนวโน้มทิศทางขาลงระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,970 ดอลลาร์และ 1,950 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,935 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2,000 ดอลลาร์และ 2,015 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,030 ดอลลาร์ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 31,800 บาท แนวต้านอยู่ที่บริเวณ 32,300 บาท การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 18 พฤษภาคม ปี 2566 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา 13 นาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำครั้งเดียวนะคะ ราคาเป็นลบไปที่ 100 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ และยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม และพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ